เดี๋ยวดิยังไม่จับเลยอ่ะ
หนึ่ง
ตกลงไม่มีใครวางเงินเหรอ
ฮุกเองฮุกเองฮุกเอง
ฮุกเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้าต่อน้าด้วย
ฮุกเองฮุกเอง
สอง
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเดียวอีกเหรอ
ใครนับใครนับใครนับ
มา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 เอาเลยเอาเลย
เอาเลย ศึกแห่งหมี
เกลียดตรงนี้
หนึ่ง สองเรามานี้กันดีกว่า
อะไร
ลีลาเหลือเกิน
อย่าให้โดนมุมด้วย
อย่าโดนมุมอย่าโดนมุมถอยหลังมา
ถอยค่ะสองสามเริ่มมาเลย
เอา
เฮ้ย20 วินาทีลีลาอยู่นั่นแหละ เอ็มสู้ๆ
เฮ้ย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 น้ำสู้สู้น้ำสู้สู้ น้ำสู้สู้ น้ำสู้สู้เฮ้ยเอาดิ น้ำสู้สู้5,000 วอน5,000 วอน
เดี๋ยวเราไปต้องต่อยด้วย หลังเอ็มลงก่อนใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ย
เอ็มสู้เอ็มสู้
เอ็มใส่น้ำสู้เอ็มน้ำสู้
เจ๊ลืมตัวตลอด
เอ็มสู้
เดี๋ยวขอเข้ากัน
เอาเร็วเอา
เอ็มสู้สู้น้ำ เอ็มก่อนเลยเอ็มก่อนเลย
เอ็ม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 สู้สู้เอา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  งานเนี่ย
วันนี้ไม่มีใครได้
เฮ้ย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 เอาจริงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตัวเองล้มเองเว้ยโห
น้ำ
หมดยกหมดยกไม่มีใครแพ้ชนะลกเลิกเลี้ยง